น้ำมัน UDT3 ตราช้าง น้ำมันสูตรพิเศษที่ได้การรับรองมาตรฐานจากคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น ผ่านการทดสอบและรับรองผลน้ำมันจากบริษัท SGS ประเทศไทยจำกัด ซึ่งสามารถใช้ได้กับ 3 ระบบ ทั้งระบบเกียร์ ระบบเบรก และระบบไฮดรอลิก เพราะการใช้น้ำมันผิดประเภท เช่น ใช้น้ำมันไฮดรอลิกกับทุกระบบ จะส่งผลให้เกียร์สึกเบรกได้ไม่ดี เพราะมีคุณสมบัติไม่เหมาะสม หากใช้น้ำมัน UDT3 ตราช้าง จะสามารถยืดอายุการใช้งานของชุดปั๊มไฮดรอลิก กรองไฮดรอลิก แหวนยาง และ O-ring ในชุดฝาไฮดรอลิก ชุดเฟืองเดือยหมูบายศรี และวาล์ว control ได้ น้ำมัน UDT3 ตราช้าง ต้านทานแรงกดสูงได้ดี ลดการเกิดฟองอากาศในขณะที่ทำงาน ป้องกันการเกิดสนิม ยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนอะไหล่ทำให้ประหยัดค่าบำรุงรักษาเป็นอย่างดี ทั้งยังมีความหนืดที่เหมาะสม ไม่ก่อให้เกิดเสียงดังขณะเบรก ช่วยหล่อลื่นระบบเกียร์ได้ดี ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ดังนั้นจึงควรเลือกใช้น้ำมัน UDT3 ตราช้างที่ผลิตพัฒนาและคิดค้นจากประเทศญี่ปุ่น ออกแบบมาสำหรับทั้ง 3 ระบบ คือระบบเกียร์ ระบบเบรก และระบบไฮดรอลิก อะไหล่แท้คูโบต้า คุ้มค่า ทนทาน